สวัสดีครับ เอฟ ซี ผู้ปลูกอะโวคาโดและ เอฟ ซี สวนวังพลากรนะครับ วันนี้ ผมก็จะมา เสนอแนวความคิดของผมเองนะครับ ที่มีคนถามเข้ามาว่า ปลูกอะโวคาโดเยอะแยะ แล้วจะล้นตลาดไหม ครับ ผลไม้ทุกตัวในเมืองไทยนะครับ ก็มีโอกาสล้นตลาดกันทั้งนั้นแหละครับ เพียงแต่ว่าเราต้องมี ความรู้ในด้านไหนบ้างหรือว่าอย่างไร ก็อย่างอะโวคาโดตอนนี้ก็เป็นกำลังเป็นจุดที่กำลังพีคหมายถึงว่ากราฟกำลังขึ้นเลยนะครับ ในเมืองไทยเรา ก็เป็นพืชตัวหนึ่งที่น่าสนใจมาก เราต้องมาดูก่อนนะครับว่า คุณมีความรู้เกี่ยวกับอะโวคาโดมากน้อยแค่ไหนนะครับ ว่ามี มีความรู้ด้านอะโวคาโดมากน้อยแค่ไหนอย่างไร มีความเข้าใจกับบริบทของอะโวคาโดอย่างไรบ้าง อันนั้นคือสิ่งที่เราต้องรู้อันดับแรกก่อนที่เราจะปลูกนะครับ ให้ศึกษาว่ามันมีกี่สายพันธุ์ แล้วสายพันธุ์แต่ละสายพันธุ์มีความต้านทานโรคอย่างไร แล้วก็ออกช่วงไหน ถ้าเราไปปลูกสายพันธุ์ที่ออกพร้อมๆกันในตลาด ในอนาคตก็อาจจะมีโอกาสที่จะล้นตลาดได้ แต่ถ้าเราเข้าใจแล้วก็เลี่ยงไปในสิ่งที่เขาทำยาก หาเลือกพันธุ์ที่แข็งแรงแล้วเหมาะสมกับพื้นที่ของเราเองด้วย แล้วก็เหมาะ ช่วงเวลาที่เราต้องการให้ด้วย นั่นแหละครับ ก็จะทำให้เรา เข้าใจในอะโวคาโดและจะไม่มีการคำว่าล้นตลาด ส่วนที่สองก็คือน่าจะเป็นเรื่องของคุณภาพนะครับ คุณภาพของอะโวคาโด ถ้าเราทำคุณภาพแล้วเนี่ย ยังไงก็คือตลาดถึงแม้มันจะล้นหรือมันจะเป็นอย่างไร เราก็ยังขายได้แน่นอน แต่ถ้าเรา ทำ เหมือนคนทั่วไปที่ไม่มีคุณภาพ หรือว่าคนทั่วไปที่เขาทำมีคุณภาพ แต่เป็นช่วงจังหวะที่พร้อมๆกัน มันก็มีโอกาสจะล้นได้ เราก็ต้องคัดเลือกสายพันธุ์ที่ออกไม่เหมือนเขาด้วยหนึ่ง สอง เรื่องคุณภาพของตัวเองด้วย สาม เรื่องการ ตลาด เรื่องการตลาด เราก็ต้องรู้ว่าก่อนที่เราจะปลูกเนี่ย เราจะขายให้ใคร ไม่ใช่คิดจะจะปลูกก็ปลูกเลย เห็นเขาเห่อปลูกช่วงนี้ปลูกทุเรียนแล้วก็เห่อตามเข้าไปด้วย เห่อเขาปลูกอะโวคาโดแล้วก็เห่อตามเข้าไปด้วย ตลาดอย่างน้อยๆเราก็ต้องมีบะมีไว้ก่อน ก่อนที่จะลงมือทำนะครับ ยังไงก็ลองฝากเป็นข้อคิดนะครับว่าเราควรจะต้องทำอะไรบ้างหนึ่งก็คือควรจะมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับอะโวคาโดให้มากที่สุด สอง เราควรจะทำในช่วงฤดูที่แตกต่างกับ คนทั่วๆไป สาม ในเรื่องการตลาดนะครับ ผมก็คิดว่าถ้าคุณมีสามสิ่งนี้แล้วเนี่ย ผมว่ายังไงก็รับมือกับการล้นตลาดในอนาคตได้แน่นอน แต่ผมไม่ได้บอกว่ามันจะล้นหรือไม่ล้นนะครับ ผมไม่สามารถจะคาดคะเนได้ว่ามันจะล้นตลาดหรือไม่ แต่อย่างน้อยๆอะโวคาโด ก็เป็นผลไม้เพื่อสุขภาพ แล้วยังไงก็คือคนที่ปลูกไว้ทานเองก็ไม่ได้เดือดร้อน แต่คนที่ทำเป็นธุรกิจก็ ลองไปคิดดูนะครับสามส่วนที่ผมพูดมาวันนี้ยังไงก็ฝากข้อคิด ไว้เพียงแลกเปลี่ยนไว้เพียงเท่านี้นะครับ วันนี้ผมสวัสดีครับ